สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัวดุจเดือน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เหลือเวลาอีก2วันเท่านั้นเองก็จะเป็นวันเกิดของน้องใบบัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใบบัวอายุเท่าไหร่ลูก อายุเท่าไหร่คะ
10 เดือน
10 เดือน <laughs> ไม่ใช่ อายุกี่ขวบแล้วคะ
อายุเดือนค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามชื่อ อายุถามอายุเท่าไหร่คะ
4 เดือน
ไม่ใช่ถามอายุ
5 เดือน
อ๋อไม่ใช่3 ขวบแล้ว
3 ขวบ
โอเค ลูกเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
3 ขวบ
เกิดวันที่เท่าไหร่ลูก
3 ขวบ สวัสดีจ้าเด็ก
<laughs> สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้น้องบัวจะไปไหนคะสรุป
ๆใจ
ไปไหนคะ
ใจ
สรุปอายุเท่าไหร่นะ
หัวใจ
สรุปลูกอายุเท่าไหร่
หัวใจ
อะไรหัวใจ
หัวใจ หัวใจ หัวใจ
หัวใจ ค่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไป สั่งเค้กกันนะคะ
หัวใจ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเค้กกันนะคะ ก่อนไปเราขอเติมพลังกันก่อนค่ะ
Birthday girl นี่
นี่ให้ค่อยๆดูทีละหน้าเดี๋ยวลูกอันนี้มีไก่ด้วยเห็นไหมคะยูนิคอร์นมีไก่
นี่เราเรียนขอค่ะ
นี่
เยอะแยะเลยลูกอ่ะ
มีสุนัขไหม มีแกะด้วยมีปลา
มีสุนัขไหม
มีสุนัขไหม มีสุนัขไหมคะป๊าป๊า
พินส์ โดราเอมอน หมีภู
มีหมาไหมป๊า
นี่ไงลูก
ไหนหมา
จะไปเอา the dog อ่ะเอาลูก มีไหมคะ
ไม่มี ไม่มีเลยลูก
มีนกฮูกนี่ไงนกฮูกรับปริญญา อันนั้นใหญ่ไปแล้ว
เราจะเอาเค้กก่อน
พี่เดอะด็อกไม่มีมีแต่เสือลูก
ดูเสือค่ะ
เอา <laughs> เนี่ยมาดูสิคะลูกมันมีเนี่ยมีหมีเนี่ยหมีดำเนี่ย
ดูเสือค่ะนี้
เอาไก่ก็มีเนี่ย
เต่าไหมเต่าทองไหม
เต่าทองเราเคยเอาไหมลูกเอาเต่าทองมา
เป็ดไหม ว่าเลดี้นี่
เลยที่มันเป็นตุ๊กตา เสือก็มีนี่ไงลูกเสือกับหมูก็มีนี่ให้เขาดูนี่
นี่เนี่ย
เนี่ย
โลกใต้น้ำลูกมีแล้วไม่เหรอ
นี่พี่เดอะด็อกมีหมาเนี่ยหมาแสนซนเนี่ย
เอาไหม
เอา
เอาไหน
มา
ลูกใต้น้ำเคยเอาไปแล้วปีที่แล้วเนี่ย ปลาโลมาเนี่ยปลาโลมา
งู คอกระไดก็มี
โคคได
ดราก้อน เจ้าชาย
สิงโตไหมเนี่ย
อะไรลูก
สิงโตปะ
เอาสิงโตค่ะ
เนี่ยสิงโตมันก็จะมีคัพเค้กอยู่รอบนอกใช่ไหม
ไหน บัตเตอร์นะ
มันเหมือนคัพเค้กอะแล้วก็แจกคัพเค้ก เอาไหม
แล้วแต่เขา
เราดูเลมอนก่อนนี้ น้ำพริก ตะกร้ามะพร้าวประตูไส้กรอกลูกแผล พลั่ว เกลือ คลามดิกลอง ทรายเครื่องคลอ ปลาตู ใบพลู ปลาทองปลาไพล ปลาแผล ปี ปีกล้วยปอกเปลือก ขวาน ขวา ควายขวาน กวาง ควัน ไม้กวาด ขว้างทิ้ง วัวคุยนางกวัก หัน มา เตะเท้า อะไรเนี่ยมันนี้จ้ะ
แตงกวาลูก
แต่กว่าอะไรเนี่ย
ควานหา
ควรหาเนี่ย แล้ว
ไม้แขวน
ไม่แปลเลยเนี่ย อะไรอย่างนี้จ้ะ
ว่าความ
ว่า มันมีซูซี่ เฮ้ มีสูบ ให้มีสูบลูกสูบไม่เป็น ลูกสูบไม่เป็นลูกไม่มีพลัง
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสูบลูกโป่งประดับกันนะคะมาช่วยมีเลยลูก
ให้มี
โอ้ยมีเขาแถมมาด้วย
มันมีน้อง วันดูดิเพื่อสิมี
ทำยังไงลูก
ก็สูบมันมีน้องสูบสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวมีสูบให้นะ
ค่ะมี ให้มีสูบด้วยตามีสูบสูบ
ลูกมาช่วยมีจับ
ทำไมเป็นไงล่ะ
ดึงขึ้น
บี
อันนี้ตัวอะไร
บี นี่อย่างนี้
พอแล้วเหรอลูก
พอแล้ว
แบบนี้เหรอ เฮ้ยลูกบอลอะไรเป็นเบี้ยวๆอ่ะ
เดี๋ยว ให้นี้มาไว้อย่างนี้
ต้องหนังยางมามัด
มันแบบนี้ในโทรศัพท์นี้มันมัดหมุนๆค่ะ
เดี๋ยวมีเปียวยางก่อนลูกถือไว้ก่อน ถือไว้นะอ่ะถือไว้ ลูกถือไว้หน่อยค่ะ ถือดีๆถือแบบ กดแน่นๆเอาตรงนี้นะ
มันเสียตรงนี้นะ
ไม่ใช่เอาถุงนั้นมาหน่อยลูกถุงใหญ่ๆที่ยังไม่แกะ เนี่ยถุงนี้ลูกที่ยังไม่แกะ
ลูกบอลสีขาวลูกจะเป่าได้อีก ลูกเป่าได้แล้วลูกบอลนี้ เนี่ย
อุ้ยมันหลวม มันหลวมลูก
นี่ค่ะมี
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันหลวม
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ค่ะมี
ทำไมมันได้แค่นี้ เอาใหม่ มันทรงแปลกๆแตกแล้วยุ่งเลยนะ
ลูกจะเป่าเอง ลูกจะไปเป่าบนเตียงเอง แม่
อ้าว
นี่เปล่าดูจะเป่าเองเป่าเอง
เอาตรงนี้แหละลูกจะได้เสร็จ
ก็จะเป่าเอง
หางยาวออกมา
ชูปี้
วันนี้น้องใบบัวจะไปซื้อขนมมาแจกพี่ๆใช่ไหมคะ โอเค เราไปกันเลย เลือกดูสิลูก แบบไหนลูก
แบบบัว
นี่นะคะขนมที่เราซื้อมาแล้วก็มีบางส่วนที่เราทำเองนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่ถุงนะคะ เอาไว้แจกเด็กๆกันค่ะ นี่นะคะคือบางส่วนเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกก่อนบางส่วนนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เฮ้ยเราตามนะคะ
ค่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เย้
Happy คนนี้ happy สุด พอค่ะ